สวัสดีครับ วันนี้มาเจอผม วี ไอ พี X แตมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแตะแรง อ่าโกแฮกวันนี้แรงเมื่อวานนะครับ ก็มาแตะแรงกันครับ นี่ครับ skill ผมนะครับ ที่จริงผมเอาตัวโคโนไปนะครับเอาโคโนไปละ ผมเอาโคโนไปนะครับ นี่คือ skill ผมนะครับแม็กซิมโคโน อ่าโมโคแล้วก็แคลรี่นะครับไปไปเลยครับ ผมก็เอาโลโบไปใส่แทน อ่าแพนด้านะครับ นะครับ ชิวๆนะครับ เราจะมาแตะแรงสักตาหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ชิวๆพี่กันนะครับ มึง คลิปคลิปคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ผมก็พิมพ์ เอ คำว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ผิดนะครับ ผมแบบผมลืมไปว่าจะต้องใช้นะครับแต่ ผิดพลาดไปแล้วก็ผิดพลาดไปแล้ว แก้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เด็กก็มาปีนอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรนะครับผมก็หานะครับ ชุดนี้ก็ผมไม่มีปัญญาซื้อหรอก มันสายมันกากไง ผมอาจจะมีเงินบางครั้งก็ได้ แต่ว่าผมไม่อยากมี ก็ซื้อตรงไหนก็ได้ครับ จริงๆโทรศัพท์ผมแม่งสามารถอัดคลิปได้ สามารถอัดคลิปได้ เดี๋ยวดู แตกหรือเปล่า อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง พวกเกมที่ผมมาเล่นเลยอันนี้ไม่ใช่ตาแรกนะ เล่นแล้วนะ เดี๋ยวเปิดมาทุกคน ไม่จะคุยนะ ของแต่งจะได้มาก อันนี้ก็แซมนะฮะ ไปโซนหัวหน้านะฮะ เขากำลังยิงกันนะครับ นี่นี่นี่ทุกคน ตั้งการไว้ก่อนนะฮะ มีคนมาหยับนะฮะน่าผมว่าจะมีอ่ะ ไม่มีไม่ได้แล้วเมืองเนี้ย เมืองนี้ผมไม่ได้แล้วไม่ให้แล้ว พีอาร์ก็ถือว่าดีเลยนะผม ต้องการปืนชาร์จแต่ตอนนี้ต้องการปืนชาร์จ เล่นอาร์คกันนี่ผมเล่นอาร์คเลย ที่จะมาเล่นอาร์คโชว์แล้วกัน โชว์ไปโชว์ให้เขาดูไปถึงไม่มี skin ก็ตามครับ skin เขาไม่เกี่ยวนะผมผมไม่หมดนะผม นะครับก็คน มันไม่ถึงมันไม่โดนกับระบบนะ มานะฮะ ก็จะรอนะฮะรอทีนี้อาจจะยาวๆเลยอาจจะไม่ตัดนะ ผมทำคลิปเรื่อยๆนะครับคุณไว้อยู่ไม่เลย หัวแตกนะหัวแตก เฮ้ย ว่าจะเล่นอาร์คหน่อย เจอปืนอาร์คหน่อยนะ แล้วก็มันตายแล้วนะ ตรงนี้คือแบบเช้าผมจะ ตรงนี้ผมว่าเราเป็นสองสิบสองสองครึ่ง เกาะผมก็แตกพื้นที่อะไรเนี่ย อีเคหรือเปล่าวะ ระเบิดโดนถึงไหมเนี่ย ก็ตายแน่เลยผมตายแน่ไม่มีเกาะ สู้คนมีเกาะไม่ได้ตัวถ้าแบบไม่มีเกาะไง ไหนก็ตายง่าย ถ้าจะวัดจะโดนนั่นไงบัวมาใช่ไหมเราเห็น ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไปไม่ยังไม่ยังก็ได้นะ ยิงยิงครับอาจารย์ครับ ผมต้องสอบมาทำงาน ไม่ก็แต่ไอ้ ที่จะผมตรง ว่าคนต่อหน้า ที่ฝ่ายกันไม่หน่อย ขอขอสามอ่ะขอสามอ่ะสวย ได้ขอสามทุกคนคนอยู่ตอนนั้นในคนทุกคน คนไหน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  โอ้โหทุกคนฟาร์มาของแต่งว่าแล้วทำไมก่อพังง่าย โอ้เอาใหม่นะไม่เป็นไร เอาใหม่อยู่ดีแล้วแหละผมจะเล่นผมจะเล่นนะครับเอาใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวนะเส้นทางเส้นทางสู่แรงแดง นะครับไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าผมว่าขึ้นไม่ได้ ซีซั่นเมื่อกี้ยังอยู่แบบ ในเอวีในสามอยู่เลย อ๋อทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร เราต้องสู้ไปเรื่อยๆนะ เหมือนผม ที่ผมไปดูน้ำบักนั้น น่าจะหายแล้วนะขั้นไปทุกคนนะ หายไปแล้วนะเขาคงแก้ไปแล้วเออ บัตรนี้มันไม่แจกบัตรจากห้องวะ แจกแต่บัตร ห้องเลยเหรอ อ่า เออ นี่นะก็ตีไป แม่เพื่อนเล่นละฮะนี่ครับเพื่อนผมบอดนะฮะเล่นกับเพื่อนนะฮะ คัสมอสเอ็กเออ เออ มันจะพูดภาษาอีสานนะ เห็นบ่เห็นบ่ โอเคเห็นสองคนอ่ะ โอเคครับเมื่อกี้ผมพูดภาษาอีสานนะนั่งถามมากันนะผมบอกไงนะ ก็ไป โพสต์ลมปกว่าเขาเปิดผมเขาผมเปิดพัดลมมันจะดังไหมวะ พัดลมมาไกลๆแล้วกัน โอ้เหมือนใครไง บ้านไม่ใช่เด็กนะครับผมเด็กบ้านนอก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินบุกเกินเบอร์หนึ่งหรือเปล่า เสียงแบบ อาจจะเป็นได้นะ ไม่ผมว่าต้องนั่งอย่างนี้ครั้ง คนขอเลยนะฮะ ไม่ไปครับ อ่า อันนี้ก็ เพื่อนผม ผมเล่นกับเพื่อนผมนะครับนี้ เพื่อนผมเพื่อนผมจะมาแบกแรงนะครับเพื่อนผมจะมาแบกแรงผมนะครับ ก็ตาที่แล้วเราก็ไปตายไปตายโง่ๆนะฮะ วันนี้วันนี้เพื่อนผมจะมาแบกแรงแล้วนะฮะ ก็ชิวๆไป ผมขอที่เดือดตาลาก่อนนะ เราจะลงตรงไม่เดือดมากนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดภาษาอีสานเลยนะฮะ
ตัวหรอไม่สตาร์
Follow me, follow me. สู้อย่างมีสไตล์สู้อย่างมีสไตล์ สู้มันหอถูกสู้อย่างมีสไตล์ ผมจะไปโดดหอดูดาวกันนะฮะ หอดูดาวกันค่ะ หอดูดาวกันชูไว้นะครับน้องๆน้องๆนะครับน้องๆ นี่ อ่าหนึ่งขั้นตอน เอา เน็ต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 อีกแม่
วงฝ่าวงฝ่า
ฝากไปอ่ะ
บาลี
พวกผมจะพวกผมจะเล่นบาเลตกันนะฮะ ไป คิวไปนะ น้องๆอ่า
วันนี้กูเรื่องของตอบแหละ
อันอันนี้กูอัดคลิปของแกเนี่ย ว่าแบบอัดคลิปแม่แบบเหรียญแรกนะ
ไป คาดคลิปเลย
เออ เอา
แต่ไม่ได้ยินเสียงก่อน
ยังนะ
แล้ว
เขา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 จะได้ยินเสียงมึงผม ผมพูดภาษาอีสานนะขออภัยใครฟังไม่รู้เรื่องก็
ก่อน
อ่าไปถามได้นะถามได้ คำนั้นไปว่าอะไรคำนั้นไปว่าอะไร นะคะน้องๆ กูยังไม่มีปืนชาร์จเลย
มา
แต่แมงมียาแมงเต็มเลยว่ะ ไปมองไปแต่ก็มีแต่ยากูหลังเงิน กระเป๋าก็ยังไม่มี อัปปะปะอัปปะลาปะ โอ้ย แม่มุ้ย
เอาไปเลยแน่
กูยังบ่มีกูยังบ่มีปืนชาร์จเลยหาไปเรื่อยๆแล้วจะหาไปนะเออ
เอาไปเลยให้น้อย
มึงหามันเจอดูกูยังหายังไม่เจอเนี่ยเพราะฟ้ามันคือเกลือแต่ว่าไม่มีกระเป๋า
ที่อยู่ไหน
กระเป๋าสามกูต้องการกระเป๋าสามอ่ะ
ต้องป้องกัน
กูต้องการซ่องขว้าง
ว้าว
เอามาซ่องขว้าง
มากไป
มึงเอามึงเอามึงเอามาเก็บเสียงอ่ะมึงเอาเก็บเสียงอ่ะ กูขอกระสุนนั่นดิ เนี่ยเก็บเสียงน่ะ
ไม่เอาเลย
เออกระเก็บเสียงเต็มเลย นี่นี่นี่ได้กูได้กระเป๋าสามอ่ะ เยี่ยมไปเลย
เขาสร้างไม่อีกแม่กันบ้านแม่
กู
เขาสร้างไม่อีก
กูกูไม่การบ้านได้กู ชิวๆถึงแม้พวกกูเรียนเปิดเทอมมีพูล่ะต้องเรียนออนไลน์เบื่อหลายเลย โคตรดีค่ะเล่นเรียนออนไลน์อ่ะ เนี่ยกูเจอข้าวเห็นบ่ค่ะแต่ว่าข้าบ่มีของแต่งเด้บ่บ่เล่นดอก
เลย
เดี๋ยวซอกควางเจอซอกควางแล้ว
เลยครับ
ปาโรงพยาบาลไปหาดูดาวเขา
บ่เลยไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้มึงหาบ่เจอเลย อัปปะปะอัปปะละปะ
งู
อยู่
งูก็หมด
เออดีดีก็ไปอยู่ทางภูเขาอ่ะ อ่าเป็นชิวสไตล์นิวยอร์ก โทรศัพท์กระตุกนิดนึงบักปะ มันมีคนเลยว่ะ เอ้ยอย่าว่าเถอะอยากอยากบวกอยากบวก ร่างกายอยากโดนปะทะของน้องๆเจอวีเอสของแตงว่ะน้อง
เล่นเลยเล่นเลย
บ่เล่นด้วยวะ อยากจะเล่นอยู่แต่บ่เล่นด้วย
ใกล้แต้มใกล้แต้ม
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจาะเดี๋ยวมันเจาะไอ้วอซ่าไอ้เรื่องไปมึงเล่นมึงเล่นบาเลต แต่ว่ากู
บ่เล่นบาลีแล้ว
ว่า กูเล่นกูเล่นกูเล่น
บ่จริง
เอ็ม ซี ของแต่ง เอ็ม ซีของแต่ง
แล้วแล้วแต่แล้วแต่
เชลเชลอะครับน้องๆไอ้เลสกาเด็กว่า
ใช่
กูสกากูสกาโดตันหรอ เบตันยังโบ้กูยังไม่หาสกินสกาอยู่ กูอยู่ตันแล้ว อัปปะปะอัปปะปะ ทำไมมันเก็บกระสุนได้น้อยจังวะยัดแม่เอ้ย จะเล่นสกาดีไหมนะกูไม่เล่นแล้วสกาไอ้เหี้ยมันเก็บกระสุนได้น้อยเกินสกามันแบบ มันเจาะไอ้วอดานอะ ชิวๆไป ตายนิวยอร์กไปแล้วครับน้องๆเหี้ย มันแบบชิวมากเลยนะ นั่นนั้นพระพิฆาตนะ พระเจ้า เอ้ย เด้งกดกระโดดไม่โดนนะครับเออ เออนะ โอ้ตอนนี้ผมมีเหรียญโคตรเยอะเลยนะฮะไปดูเหรียญผมกัน อ่า
ทำไม
อ่าเหรียญมีเหรียญโคตรเยอะโอ้ น่าเลยนะ อ้าวผมหลอนผมหลอนผมหลอนเปิดโคโน่ครับน้องๆอะไรเนี่ย โอ้โหไปกดโคโน่ครับจบกันชีวิตนี้โคโน่ฉันต้องรออีกหกสิบ วิ หกสิบวิหรืออีกวิวะ ไม่หกสิบนะ หกเก้าหกสิบไม่เป็นไรขอแค่อยู่ข้างใจผมไปครับ เออคำคมบาดใจวะ เอิม ชิวๆไป แมงของเกลือคือเก่าเลย มึงไปเล่นดอกบาเลตอ่ะเขาเขามึงอยากเล่นบาเลตด้วยกูเลยแฮะ กระสุนก็ไปเอาอยู่โคตรตัวเอา ไอ้ค่าค่าตัว เออ พวกผมมันดีดไปสามนะครับเราจะทำไมขนาดนี้ไม่รู้จะคนหรือเปล่า ตามไปเพื่อนผมไม่เห็นบอจริงอ่ะ มันมันเดียมันไม่เห็นไอ้บอมันไม่รู้จะฟาร์มบอลเลย ไม่ว่าอะไรเลยแล้วเพื่อนผม ให้ได้เสียงพอดีนะ ไหนใครแล้วสวัสดีสตาร์นิวยอร์กครับน้อง ไม้ฮะดีก็ปิดไม้นะครับพูดภาษาไทยนะครับ ก็ทุกคนอาจจะฟังรู้เรื่องบางคนที่เป็นคนอีสานเหมือนผม นะครับโอ้โห ใครอยากให้ผมเล่น วี เอ ทั้งเกมสองกระบอกเลย มาได้ค่ะมาได้ครับ ทุกคน ดาวดาว ดาว นี้ผมจะไป นั่งก่อนนั่งก่อน ตายแล้วตายแล้ว เรือมันมันมันเรือตีเสียงมัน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 เรือมันเหลือมูเหลือมู มันโคบมันโคบกันเยอะ เมื่อกี้ผมกับตายนะครับมันน่าจะดีดหนีแล้ว ดีตามไป บ่บ่แม่นมันดีดหนีเบอร์ดิ จะไม่ดีตาม จะผมแบบผมจะไม่ดีดจะไปเพื่อนก่อน เราจะเล่นกันแบบอ่า ตอนนี้คือแบบจบเลย พอ เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วผมไม่ได้ตัดเลยนะเนี่ยถ้าผมตัดคือแบบมันจะเหลือสิบกูนาทีไงผมตัดมันจะไวมากเลยผมตัดแบบ ผมตัดแบบโคตรเร็วเลยอะ ตัดไปเร็วตัด ก็ความมาเดือดครับเออไม่ใช่แบบไม่เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเลย โมกูดีมากปะไก่ แม่นะกูกับตัวตัวกันดม เดี๋ยวกูไปหามึงก่อนละกันกูไปซอยมึงก่อน ครับส่วนผมเจอคนนะครับผมจะวิ่งไปช่วยเพื่อนนะครับตอนนี้ เพื่อนผมจะต้องเพิ่งบอกก็ได้นะ ผมเลี่ยงได้หรือเลี่ยง เรื่องที่ผมจะตายหรือเปล่านะครับต้องดู ครับ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันแล้วแล้วกัน ดันดัน ข้างใต้อีก ตายมันมันมีตัวมาเสียบเลย ครับ
ตายหมดแล้วก่อน
ตายหมดอะครับน้องๆพี่ตีไม่ตึง ตีเลยแต่พี่ก็ยังไหวอะครับน้องๆ เมื่อกี้แม่งผมเกือบตายทุกคนปืนระเบิดดีนะไม่ใช่ เอ็น เจ็ดเก้า ระเบิดเข้ายัดมา เกือบไม่รอดผมไม่รอดยังไงไม่รอด ปืนนี้ไม่ไม่ เอ็น เจ็ดเก้ามันเหมือนเหมือนมันจะลด damage ลงนะมันโกงเกินปะ
กระตุกกระตุกกระตุก กระตุก
ก็ผมไม่ ก็ผมไม่ไม่ต่างอะไรจาก
กระตุก แต่เมื่อวงมาเลย
พูดเลยจริงๆเพื่อ
มันจะเข้าวงยากนะน้องยาย
ไม่ขอแบบนี้ละ ตอนนี้ผมก็จะเข้าวงไปนะฮะ เข้าวงไปคิวสามคิว ก่อนจะเข้าวงก็ได้คิวมาพอดีเยอะ เซฟก่อนเซฟเซฟเซฟของไหนบ้างเนาะ มันนี่เข้ามาขึ้นมันนี่ดีบุดีเข้าขึ้นแพทได้อ๋อเขาเรียนได้ดีอ๋อขึ้นแพทได้เลย
มันก็แต่มัน
เออได้ดันได้ดัน ไม่ตื่นมาอ่าน
ตีตุ้งตะกู้ไปก็เตะจบไปก็เขียนเอามาลือนำมาตีแต่เอามา โอ้
โอเคโอเคไปหา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน บ้านใดบ้านใด
sana sana
ถอยมาก่อนมึงถอยมาก่อน
ว่าเป็นโน
อยู่ไหนตัวมึงอ่ะ ระวังระวังระวัง กูโค้ใหม่กูโค้ใหม่ โค้รักมึงแท้
นี่มันจะ
ตายตาย มีสองมีสองตัว
จะไปดำหน้าเพิ่น
มาแล้วมาแล้ว
กินยาพาราเอาเอายาพารา
สวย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  ไม่ทำแล้วผมใส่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 
คือ
มานี่มานี่
ไปหากินข้าวกินน้ำไม่ใจบุญ
หมดเต้แล้ว ตายง่ายเกิน กำลังกำลังมา
ตัวตัวตัวไหน
อย่างนะ โอเคโอเคเดี๋ยวไปจอง สวยสวยระเบิด แต่มันยังมันตายดาวไปดาวไป สวยตาย ตาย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 แล้วสวย ตีผมมันเก่งเกิน ไอ้วอเต็มนี่โดมแกไปดิกูกูกระเป๋ากูเต็มมันเนี่ยไอ้วอกูมีสิบหกคนลูก เอาระเบิดมอน โอ้ไอ้วอไอ้วอกูมีโคตรหลาย จะได้เก็บมันง่ายพอ มันจำเป็นครับน้องๆ ตายเนี่ย ระวังโดมระวังจะตาย เซฟก่อนเซฟเจ้าของกัน ตาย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  ของกดเกลือเลยประมาณนี้ ตายแล้ว ออกมาใจบ่แม่ โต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  โอ้ผมกดได้บอไม่ติดนะโอ้ กดได้บอไม่ติดแม่ ไม่ยัง คลิปนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ บายบายจุ๊กกู